เมื่อลูกนกอินทรีที่อ่อนแอถูกทิ้ง แต่กลับรอดชีวิตมาได้เพราะเด็กผู้ชายคนหนึ่งช่วยเอาไว้ เรื่องราวความประทับใจระหว่างคนกับนกจึงได้เริ่มต้นขึ้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Brothers of the Wind ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่เทือกเขาเอลฟ์ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ลูกนกอินทรีกำลังฟักออกจากไข่ โดยมีพ่อแม่ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าเวหาแห่งขุนเขามองดูมันอยู่ เหมือนจะบ่งบอกให้รู้ว่าได้เวลาที่จะส่งต่อบัลลังก์ให้รุ่นต่อไปแล้ว แต่ทว่าตำแหน่งนี้ตามสัญชาตญาณจะมีได้เพียงหนึ่งตัวที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้น เพราะขณะที่ลูกนกตัวที่สองฟักออกมา ก็มีตัวแรกที่แก่กว่า และแข็งแรงกว่ารอมันอยู่ก่อนแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงดูเหมือนว่ามันเกิดมาไม่ใช่พี่น้องกัน แต่คือผู้ชิงบัลลังก์กันมากกว่า พวกมันทั้งสองได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่นกที่คอยออกล่าเหยื่อมาป้อนให้กิน จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อนกได้โฉบเข้าเล่นงานนกอินทรีตัวหนึ่ง แล้วเกิดพลาดตกลงมากระแทกหินตายทั้งคู่ แม่นกรับรู้ได้ว่าพ่อนกไม่กลับมาอีกแล้ว แล้วเธอก็ต้องทำหน้าที่แทนพ่อนกต่อไปเพียงลำพัง ต่อมาแดนเซอร์ชายแก่ผู้พิทักษ์ป่าแห่งนี้ ก็ได้มาเห็นซากนกอินทรีที่โขดหินข้างลำธาร เขาเจอกับเคลเลอร์ พรานนักล่าโดยบังเอิญ จึงทักทายกัน แดนเซอร์เอ่ยถามถึงลูคัส ลูกชายของเคลเลอร์ แต่เคลเลอร์แกล้งเฉยๆพูดถึงเรื่องดินฟ้าอากาศ ก่อนจะบอกว่าลูคัสนั้นไม่เหมือนใคร วันๆเอาแต่พูดอยู่กับธรรมชาติ แล้วเคลเลอร์ก็เดินเลี่ยงไป ตัดมาที่แม่นกอินทรีตอนนี้ได้บินออกไปล่าเหยื่อ ปล่อยให้ลูกนกอยู่กันตามลำพัง ลูกนกเริ่มมีการต่อสู้กันเป็นครั้งแรก และแน่นอนว่าตัวน้องที่อ่อนแอกว่า ก็ถูกตัวพี่จัดการจนนอนนิ่งไม่กล้าตอบโต้ ทำให้รู้ว่าพี่นั้นแข็งแกร่งกว่าแค่ไหน ในขณะที่ลูคัสนั้นได้กลับมาที่บ้านหลังเก่า ที่ถูกไฟไหม้ซึ่งเคยเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวเขามาก่อน แต่ตอนนี้เขาใช้บ้านหลังนี้เป็นที่หลบภัย และเก็บซ่อนความลับของตัวเองจากพ่อและโลกใบนี้ ที่จริงแล้ว บ้านหลังนี้เคยเต็มไปด้วยความทรงจำที่งดงาม ที่อยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก แต่ตอนนี้เหลือเพียงเขากับพ่อเท่านั้น และความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อก็ไม่ดีนักเหมือนมีเส้นบางๆกั้นอยู่ เมื่อเวลาผ่านไป วันหนึ่ง ลูกนกอินทรีตัวน้องก็ถูกตัวพี่รังแกจนพลัดตกจากรังสูงมาด้านล่าง มันยังไม่ตาย และพยายามปีนขึ้นไปบนหน้าผาที่สูงชัน แต่ก็ยากเกินความสามารถของมันที่มี มันจึงส่งเสียงร้อง แม่นกได้ยินเสียงร้องนั่น แต่กลับไม่สนใจ และบินจากไปทิ้งให้มันอยู่อย่างนั้น ซึ่งมันต้องเจอกับฝูงมดที่มารุมกัด และอากาศที่หนาวเย็นในตอนกลางคืน เผชิญกับความน่ากลัวรอบตัวเพียงลำพังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช้าวันต่อมา ลูกนกก็เจอกับสเกลหมาของลูคัสที่วิ่งมาเล่นงาน แต่มันก็พยายามต่อสู้ตามสัญชาตญาณที่มีเพื่อเอาตัวรอด สุดท้ายสเกลก็วิ่งผละไป เมื่อได้ยินเสียงลูคัสตะโกนเรียกและนั่นก็ทำให้ลูคัสได้เจอกับลูกนกเขาจึงรีบอุ้มมันขึ้นไปที่บ้านเก่าแล้วกรีดหมอนทำรังให้กับมันเอาขนมปังมาป้อนให้มันแต่มันไม่กินลูคัสจึงออกไปหาอาหารมาให้โดยแอบขโมยเอาไส้กรอกของพ่อมาซึ่งมันก็กินด้วยความหิวจากนั้นเขาก็เล่นกับมันอย่างสนุกสนานโดยมีแดนเซอร์แอบดูอยู่ด้วยความรู้สึกชื่นชมวันต่อมาลูคัสก็รีบเอาหญ้ามาทำรังเพิ่มให้กับลูกนกและหาไส้เดือนมาให้มันกินแต่ดูเหมือนไส้เดือนจะไม่ใช่อาหารที่ถูกปากมันนักจู่ๆแดนเซอร์ก็เข้ามาและบอกว่าการเลี้ยงนกอินทรีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเขาเอาตับเป็ดให้ลูคัสป้อนมันแทนและเตือนลูคัสว่าพ่อเขาคงจะสงสัยว่าเขาหายไปไหนแน่ๆแค่ทุกวันนี้เขาไม่ยอมคุยกับพ่อก็มากเกินพอแล้วเพราะทั้งสองต่างพากันนิ่งเงียบเก็บงำเรื่องราวเหตุการณ์ไฟไหม้ในวันนั้นไว้ไม่เคยเอ่ยปากให้ใครรู้มานานขณะที่ลูคัสก็ป้อนตับเป็ดให้ลูกนกพร้อมกับกังวลกับคำพูดของแดนเซอร์ที่จี้ใจดำเป็นอย่างมากจากนั้นแดนเซอร์ก็แนะนำเปิดช่องให้แสงแดดส่องเข้ามาเพราะลูกนกจำเป็นต้องได้รับแสงแดดด้วยเย็นวันนั้นหลังจากที่ลูคัสทำความสะอาดเล้าไก่เขาก็เผลอเปิดประตูเล้าทิ้งไว้ทำให้หมาจิ้งจอกเข้ามากัดกินไก่จนหมดทำให้พ่อนั้นโมโหเป็นอย่างมากจึงตามหาลูคัสเพื่อจะต่อว่าเรื่องนี้แต่ลูคัสก็ฉวยจังหวะฉกเอาไก่ที่ตายไปแล้วหนึ่งตัววิ่งหนีไปที่บ้านเก่าแล้วเข้ามาช่วยลูกนกที่กำลังจะถูกหมาจิ้งจอกเล่นงานได้ทันเวลาพอดีเขาเอาไก่ป้อนมันและเล่นอยู่กับมันทั้งคืนตอนนี้ลูกนกก็เริ่มคุ้นชินกับลูคัสมากขึ้นแล้วแล้วต่อมาลูคัสก็ได้ตั้งชื่อให้ลูกนกว่าเอเบิลตามหนังสือที่เขาอ่านเจอทางฝั่งแม่นกตอนนี้ก็ได้ฝึกให้ลูกของมันหัดบินเตรียมพร้อมจะให้เป็นราชาแห่งขุนเขาซึ่งดูทุกอย่างก็เป็นไปได้ดีทีเดียวในขณะที่ลูคัสก็พยายามที่จะฝึกให้เอเบิลหัดบินแต่เอเบิลมันยังคงนิ่งเฉยซึ่งแดนเซอร์บอกว่ามันยังเด็กเกินไปต้องรอให้ผลัดขนก่อนแล้วสัญชาตญาณจะสอนมันเองแดนเซอร์ยังได้บอกอีกว่าได้ไปคุยกับพ่อของลูคัสแล้วว่าช่วงซัมเมอร์นี้จะขอจ้างลูคัสมาเป็นผู้ช่วยซึ่งพ่อเขาก็โอเคแล้วต่อมาแดนเซอร์ก็เอาถุงมือสำหรับใช้ฝึกนกอินทรีให้กับลูคัสเมื่อไม่จำเป็นต้องกลับบ้านเพราะต้องมาเป็นผู้ช่วยของแดนเซอร์ลูคัสจึงถือโอกาสนอนกับเอเบิลที่บ้านเก่านั้นแทนเพื่อหวังคลุกคลีและมีเวลาอยู่กับมันให้มากขึ้นทางฝั่งแม่นกก็ได้ฝึกลูกบินตามสัญชาตญาณความเป็นแม่อย่างอดทนซึ่งตอนนี้ลูกของมันก็บินได้อย่างคล่องตัวและเก่งมากแล้วส่วนลูคัสถึงแม้จะขาดสัญชาตญาณและยังเป็นเด็กแต่เขาก็คิดประดิษฐ์สิ่งต่างๆเข้ามาช่วยฝึกเจ้าเอเบิลเช่นทำรังห้อยสูงขึ้นไปเอาอาหารผูกปลายไม้ล่อให้มันบินขึ้นงับรวมถึงจับมันโยนลงจากหลังคาแต่มันก็แค่บินโฉบลงในระยะใกล้ๆเท่านั้นและไม่ยอมบินต่อ ลูคัสจึงลองพามันไปบนเขาสูง แล้วปล่อยให้มันบินดูบ้าง แต่ก็ยังเหมือนเดิม บินโฉบแค่ระยะใกล้ๆ เหมือนยังกลัวไม่กล้าที่จะบินไปในระยะไกลๆ แต่แล้วเช้าวันหนึ่ง ลูคัสตื่นมาก็พบว่าเอเบิลนั้นหายไปแล้ว เขารีบตะโกนเรียกมัน ไม่นานนัก มันก็บินกลับมาเกาะที่โขดหิน แล้วก็บินหายไปอีกครั้ง ทิ้งไว้เพียงขนหนึ่งอันเท่านั้น ลูคัสจึงเก็บมาไว้เป็นตัวแทนของมัน และรีบมาบอกแดนเซอร์ด้วยความเศร้า แดนเซอร์ได้แต่ปลอบใจว่าเอเบิลนั้นต้องกลับมา มันแค่อยากลองไปสัมผัสชีวิตในป่าเท่านั้น ทั้งที่ตัวเขาเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอเบิลมีชะตากรรมอะไรรอมันอยู่ ทางฝั่งเจ้าเอเบิลได้ลองล่ากระรอกเป็นครั้งแรก แต่ก็ล้มเหลว เพราะพวกกระรอกนั้นพากันวิ่งหลบเข้าไปในหลุมได้ทันซะก่อน มันจึงหันมาลองล่ากวางดู แต่กวางนั้นก็ตัวใหญ่เกินไปสำหรับมัน จึงทำให้พลาดอีกเป็นครั้งที่สอง ตั้งแต่เจ้าเอเบิลจากไป ลูคัสก็ออกตามหาด้วยความหวังว่าต้องเจอกับมันอีกสักครั้ง และแอบกังวลห่วงว่ามันเสี่ยงที่จะเจอพรานนักล่าอย่างพ่อเขาเล่นงานเอา หรือมันอาจเสี่ยงถูกพี่ของมันที่แข็งแกร่งเล่นงานอีกก็เป็นได้ เพราะตอนนี้พี่ชายของมันก็คือนักล่าเต็มตัวแล้วนั่นเอง เวลาผ่านไปสามวัน ยังคงไร้วี่แววของเอเบิล ลูคัสเริ่มจะสิ้นหวังและถอดใจกับเรื่องนี้ แต่แล้วเอเบิลก็บินกลับมาหาเขา ทำให้เขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก และคิดว่าความหวังไม่มีวันดับ ในตอนนี้เขารู้ดีว่าเอเบิลต้องเรียนรู้การล่าเหยื่อ ดังนั้นแดนเซอร์กับลูคัสจึงช่วยกันสอนมัน ซึ่งแดนเซอร์บอกว่าการล่าเหยื่อต้องมีทั้งความเร็วและจังหวะ การฝึกจึงเริ่มขึ้น พวกเขาผูกเหยื่อไว้ที่ปลายเชือก แล้ววิ่งล่อให้มันโฉบมาจับเหยื่อให้ได้อยู่หลายครั้ง จนในที่สุดเอเบิลมันก็สามารถบินโฉบมาจับเหยื่อได้สำเร็จ การล่าเหยื่อครั้งแรกของมันจึงประสบความสำเร็จสักที และก็เป็นช่วงเวลาที่จบซัมเมอร์พอดี แดนเซอร์จึงบอกให้ลูคัสกลับไปหาพ่อ และควรส่งเอเบิลกลับคืนสู่โลกของมันได้แล้ว แต่ลูคัสยังตัดใจทำแบบนั้นไม่ได้ แดนเซอร์จึงบอกว่าเอเบิลมีสัญชาตญาณความทรงจำที่มันเป็นสัตว์ป่า ถ้าเขายังเก็บมันเอาไว้ ความกระหายก็จะจางไป มันจะไม่สามารถกลับไปที่ภูเขาได้อีก แล้วมันจะไม่เป็นอิสระอีกเลย ซึ่งลูคัสก็คงจะไม่อยากให้เป็นแบบนั้นแน่ๆ ในที่สุดลูคัสก็ตัดสินใจพาเอเบิลไปที่ภูเขาที่คิดว่าพี่ของมันคงครอบครองไม่ถึง ซึ่งเอเบิลจะมีโอกาสหาทางออกของตัวเองเจอ ลูคัสเอากำไลสวมให้มัน และคาดหวังว่ามันคงจะกลับมาหาเขาอีกสักครั้งในวันหนึ่ง ก่อนที่จะปล่อยมันบินไปด้วยความรู้สึกใจหาย แล้วเจ้าเอเบิลก็บินจากไปอย่างสง่างาม มันบินไปบนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ที่ถูกรายล้อมด้วยภูเขา ที่ตอนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ และอากาศที่หนาวเย็น ขณะที่ตอนนี้เคลเลอร์ก็ออกวางกับดักสัตว์ไว้ไปทั่ว ทำให้ลูคัสนั้นติดแงกอยู่กับบ้าน ไม่ได้ไปที่บ้านเก่า เพราะกลัวอันตรายจากกับดักที่พ่อวางเอาไว้ ถึงแม้ตอนนี้เขาจะไม่รู้ชะตากรรมของเอเบิล แต่เขาก็ยังสามารถช่วยชีวิตสัตว์อื่นๆได้ เขาจึงเสี่ยงแอบรื้อกับดักของพ่อออกโดยไม่ให้พ่อรู้ ฝั่งเจ้าเอเบิลได้ใช้ชีวิตในช่วงเวลาแห่งความหนาวเย็นนี้อย่างยากลำบาก ความหนาวเย็นทำให้ขนของมันถูกจับเกาะไปด้วยเกล็ดน้ำแข็ง ฝั่งลูคัสนั้นได้มาดูกองหินที่มีขนของเอเบิลปักอยู่ด้วยความหวังที่จะได้เจอมันที่นี่แต่ก็ยังไร้วี่แววเขาเอาอาหารวางไว้ให้มันแล้วก็เผลอนอนหลับไปในขณะที่หิมะก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่องเมื่อรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็พบว่ามีหมาป่าตัวหนึ่งกำลังจะเข้าเล่นงานเขาอยู่เขาจึงรีบวิ่งหนีแต่โชคร้ายถูกกับดักของพ่อจนล้มลงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดหมาป่าที่ตามมาจึงจะเข้าจู่โจมเขาแต่แดนเซอร์ก็ยิงปืนไล่มันไปได้ทันซะก่อนแล้วรีบเข้าช่วยเหลือลูคัสพาออกไปจากที่นั่นทันทีไม่นานนักเจ้าเอเบิลก็บินมาที่นั่นและกินอาหารที่ลูคัสวางไว้ให้มันยังคงกลับมาเหมือนที่ลูคัสรอคอยเพียงแต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันเท่านั้นต่อมาเมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึงลูคัสได้รักษาแผลที่เท้าหายแล้วแต่ความเจ็บปวดระหว่างเขากับพ่อไม่มีท่าทีว่าจะจางหายส่วนเจ้าเอเบิลในวันหนึ่งมันก็เจอกับพี่ของมันที่กำลังจับเหยื่อตัวหนึ่งไปเอเบิลไม่รอช้าโฉบพุ่งเข้าโจมตีพี่ชายเพื่อหวังจะแย่งเอาเหยื่อมาทันทีเมื่อการต่อสู้ยุติลงเอเบิลก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่ความกล้าหาญของมันก็นำมาสู่การยอมรับพี่ของมันยอมให้มันมีส่วนร่วมในการกินเหยื่อนั้นอย่างไม่มีปัญหาซึ่งต่อมาแดนเซอร์ก็พบว่ามันทั้งสองเข้ากันได้ดีและสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมากขณะที่ฝั่งลูคัสก็ตัดสินใจเก็บกระเป๋าหนีออกจากบ้านซึ่งอ้างว่าจะออกตามหาเพื่อนของเขาแต่แดนเซอร์มั่นใจว่าเขาน่าจะตามหาอย่างอื่นมากกว่าแล้วเคนเลอร์ก็ได้มาตามหาลูคัสที่บ้านเก่าภาพในอดีตตอนเกิดอุบัติเหตุของบ้านหลังนี้จึงผุดขึ้นเมื่อเกิดไฟไหม้ขึ้นที่นี่แล้วผู้เป็นแม่ได้รีบเข้ามาเพื่อจะช่วยลูคัสแต่เธอก็ถูกไม้หล่นทับและเสียชีวิตในกองเพลิงซึ่งมันเป็นการสูญเสียและความทรงจำที่พวกเขารู้สึกเจ็บปวดที่สุดแล้วลูคัสตกตะลึงที่เห็นพ่อจึงรีบวิ่งหนีออกมาขณะที่กำลังเกิดพายุและฝนตกอย่างหนักแต่ลูคัสยังคงวิ่งไปเรื่อยๆซึ่งพ่อนั้นก็ออกตามหาด้วยความเป็นห่วงในเวลานั้นทางฝั่งเจ้าเอเบิลก็ได้บินกลับมาที่รังบนหน้าผากับพี่ของมันแต่พายุที่พัดอย่างแรงทำให้หน้าผาถล่มลงมาหินที่ตกลงมาอย่างมากมายทับใส่พี่ของเจ้าเอเบิลตายไปทันทีลูคัสได้ตะโกนเรียกเอเบิลด้วยความเป็นห่วงแต่แล้วฟ้าก็ผ่าลงมาที่หินก้อนหนึ่งแรงจากฟ้าผ่าทำให้ลูคัสกระเด็นจนหมดสติไปเอเบิลได้บินเข้ามาดูลูคัสที่นอนหมดสติอยู่จากนั้นมันก็บินจากไปเมื่อลูคัสรู้สึกตัวขึ้นก็พบว่าพ่อกำลังนั่งดูเขาอยู่ด้วยความเป็นห่วงเคนเลอร์กอดลูคัสไว้แน่นพร้อมเอ่ยคำขอโทษซึ่งเขาอยากจะบอกกับลูกแบบนี้มานานมากแล้วแต่ก็ไม่เคยบอกสักทีสามปีต่อมาเคนเลอร์กับลูคัสกำลังช่วยกันขนไม้เดินอยู่ท่ามกลางหิมะบนเขาที่โล่งกว้างลูคัสหยุดเดินล้วงเอาถุงมือที่พกติดตัวไว้อยู่เสมอออกมาใส่เพื่อรอคอยปาฏิหาริย์ที่อาจเกิดขึ้นอีกสักครั้งซึ่งเขาก็ทำแบบนี้ตลอดมาเคนเลอร์เดินมาบอกลูกชายว่าให้พอสักทีเขาคงไม่ได้เจอมันอีกแล้วแต่ลูคัสกลับรู้สึกสัมผัสได้ว่าเอเบิลมันยังต้องอยู่ใกล้ๆแถวนี้ที่ไหนสักแห่งอย่างแน่นอนเคนเลอร์บอกว่า เอเบิลตายไปแล้ว แต่ลูคัสมั่นใจว่าตัวที่ตายคือพี่ของมัน เคนเลอร์พยายามบอกให้ลูคัสลืมเจ้าเอเบิลและเอามันออกจากหัวจะได้ไม่เป็นทุกข์ แต่จู่ๆเคนเลอร์ก็มองเห็นอะไรบางอย่าง จึงรีบบอกให้ลูคัสกางแขนออก เขามองดูสิ่งนั้นด้วยความตกตะลึง ลูคัสรีบกางแขนออกตามที่พ่อบอก และมองดูสิ่งที่พ่อจ้องอยู่ แล้วเขาก็ได้เห็นเจ้าเอเบิลบินโฉบลงมาเกาะที่แขนเขา ในที่สุดมันก็กลับมาหาเขาจริงๆ ลูคัสรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ตอนนี้ตัวมันใหญ่ กลายเป็นราชาเจ้าเวหา นักล่าอย่างสมบูรณ์แบบไปแล้ว ลูคัสถอดเอากำไลออกจากมัน พร้อมบอกว่ามันเป็นอิสระแล้วต่อจากนี้ไป ครั้งหนึ่ง ลูคัสเคยใจสลายที่ปล่อยเอเบิลไป แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว นั่นคือการปล่อยวาง มันคืออิสระที่เขาเต็มใจที่จะปล่อยมันไปอีกครั้ง จากนั้นเอเบิลก็บินจากไปสู่ท้องฟ้าจนลับตา ส่วนลูคัสก็เดินไปกับพ่อด้วยความโล่งใจอย่างมีความสุข ต่อมาเอเบิลก็บินกลับมาที่รังของมัน ที่ตอนนี้มีนกตัวเมียแฟนของมันกำลังกกไข่อยู่ ไม่นานนัก ไข่ก็ฟักตัวออกมา มีชีวิตเจ้านกอินทรีตัวน้อย กำเนิดขึ้นมาอีกครั้ง แล้วหนังก็จบลงนะคะ นี่ก็เป็นหนังดราม่าของออสเตรียที่สนุกมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ สื่อให้เห็นถึงความผูกพันของคนกับสัตว์ท่ามกลางธรรมชาติได้เป็นอย่างดี และสอดแทรกแง่คิดถึงปัญหาคนในครอบครัวที่จะสามารถคลี่คลายได้ด้วยการพูดคุยกันนะคะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ